ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในการขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษด้วยความยินดียิ่ง ผู้ขอรับการประเมิน นางอริยาซาซาดตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอำนาจเจริญ นางอริยาซาซาดเกิดเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2519 อายุ 44 ปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครูศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สำเร็จการศึกษาปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ ประวัติรับราชการ บรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการ เมื่อวันที่ 16 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2552 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านคำโพน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอำนาจเจริญ รวมอายุราชการ 12 ปี 3 เดือน งานที่ได้รับมอบหมาย โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการส่งเสริมสุขภาพในโรงเรียน ครูอนามัยสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/7 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ครูเวรประจำวัน และทำหน้าที่แอดมินระบบปัจจัยพื้นฐาน นักเรียนยากจน หรือที่รู้จักในนามกสศ.เพื่อช่วยเหลือด้านทุนการศึกษาแก่นักเรียน และด้านผู้ประสานงานอย่างเป็นระบบ การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อขอรับการประเมิน เพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมิน ได้มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยร่วมประชุมในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาด้านวิชาการของโรงเรียน โดยจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีการวิเคราะห์หลักสูตร ประเมิน และปรับปรุงหลักสูตร ให้สอดคล้องกับบริบท และนโยบายของโรงเรียน จัดทำแผนการจัดการศึกษาการเรียนรู้ ที่มีองค์ประกอบครบถ้วน มีการบันทึกผลการเรียนรู้ และนำไปใช้ และนำผลการใช้หลักสูตร มาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สามารถเลือกออกแบบ ผลิต จัดหา นำไปใช้ ประเมินผล พัฒนาสื่อนวัตกรรม โดยสอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ ส่งผลต่อการพัฒนาการเรียนรู้ให้เต็มตามศักยภาพ เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ผู้ขอรับการประเมินจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมเหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน ห้องเรียนมีความปลอดภัย เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ รักษาความสะอาดของห้องเรียน สร้างบรรยากาศให้เหมาะสมต่อการเรียน มีสื่อนวัตกรรมที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนการสอน โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล และมีการรวบรวมข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนในชั้นเรียน รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ได้เยี่ยมบ้าน พบปะพูดคุยกับผู้ปกครอง ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ เอาใจใส่ ส่งเสริมนักเรียนอย่างถูกต้องและทั่วถึง ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมิน มีการพัฒนาตนเอง รวมกิจกรรมทางวิชาชีพและวิชาการ มีการศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนาในวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ โดยเข้าร่วมอบรม ประชุมสัมมนาทางวิชาการ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ ทำให้ประมวลความรู้ทางวิชาการและวิชาชีพ ศึกษาเอกสารทางวิชาการ ศึกษาค้นคว้าสื่อ นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ จากการทุ่มเท และความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลา ความรู้ ความสามารถ อย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อทำให้งานที่รับผิดชอบ ประสบความสำเร็จ และจะพัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง ผู้ขอรับการประเมิน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ทุกคำแนะนำ ทุกข้อเสนอแนะ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดีขึ้น แล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตน ปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเท พัฒนางาน พัฒนาด้านการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีต่อผู้เรียน